สวัสดีครับ เช้าเช้ามุมกาแฟกับน้าเล็กฮะ วันนี้วันอังคาร บรรยากาศสบายๆฮะ อากาศก็ดีฮะ เดี๋ยวเช้านี้พามาจิบกาแฟชมไม้มงคลของ น้าเล็กที่ปลูกไว้ในสวน นะ น้าเล็กเป็นคนที่ ชอบปลูกต้นไม้นะชอบสะสมต้นไม้ ไปดูว่าไม้วันนี้สวยงามขนาดไหน เช้านี้ก็ พามาชม ไม้สวยๆนะ ชื่อว่า กวักมรกตนะอันนี้เป็นกวักมรกตเขียวนะ เมื่อวานที่ถ่ายชมก็เป็น กวักมรกตดำ นะนี่ ปลูกได้ ลำใหญ่ลำโตมากสวยงามจริงๆฮะนะ นี่แหละ ไม้มงคลฮะ คำว่ากวักเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเรียกนะ เรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภนะ เนี่ย มีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณว่า ไม้นี้ใครปลูกแล้ว ออกดอกนะ จะมีโชคมีลาภ อันนั้นก็คือความเชื่อส่วนน้าเล็กก็คือ ปลูกแล้ว เห็นเขา เจริญงอกงามนี่ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของน้าเล็กแล้วนะนี่ ดูสิ <coughs> ให้ดูลำนี้ ยาวเป็นเม็ดเลยนะนี่ ก้านของเขา ยาวเป็นเม็ดเลย นี่แหละฮะถ้าเราปลูกแล้วเราดูแลดีเรา ใส่ปุ๋ยดีนะ ไม้ก็จะงามแบบนี้ ขอให้เข้าใจฮะการปลูกไม้แต่ละอย่างเนี่ย ชอบ วิถีของเขาแบบไหนเราก็จัดให้แบบนั้น ไม้ต้นนี้เขา ชอบ ดินแบบเหมือนกับดินร่วนปนทรายนะ <coughs> แม้กระทั่งดินที่มัน ชุ่มๆนะ อาจจะเหนียวๆนิดหนึ่งเขาก็ยังอยู่ได้นะ นี่ น้าเล็กก็ปลูกแบบแปลกๆสักหน่อย นะปลูกใส่ตอเห็นไหมฮะ เนี่ยตอไม้เก่า น้าเล็กก็เอา ครอบไปนะเนี่ย ก็กลายเป็น เกิดอยู่กลางตอนะตอไม้นะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะเนี่ย มันดูแล้วมันเพลิดเพลินมันดูแล้วมันมีความสุข นี่แหละไม้มงคลเป็นแบบนี้แหละนะ ดูแล้วเพลิดเพลิน